อนาคตของลิโอเนล เมสซี่เป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางในเวลานี้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเจ้าตัวจะตัดสินใจยังไง เมื่อปารีสแซงต์แชร์แมงดูเหมือนจะไม่ใช่บ้านในฝันของลิโอเนล เมสซี่ครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงติดตามได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ ลิโอเนล เมสซี่คือยอดแข้งระดับตำนานที่กลายเป็นที่รักของแฟนบอลทั่วโลกนะครับแถมหลายๆคนยังมองเมสซี่เป็นพระเจ้าในโลกลูกหนังอีกต่างหากเขามักเป็นที่รักของแฟนบอลเสมอครับโดยเฉพาะกับแฟนบาร์เซโลนาและผู้คนชาวอาร์เจนตินาแต่ล่าสุดครับดูเหมือนไม่ใช่แฟนบอลทุกคนที่จะหลงรักแข้งรายนี้เพราะเขาเพิ่งได้รับเสียงโห่จากแฟนบอลถึงสองครั้งจากการลงเล่นให้กับต้นสังกัดปัจจุบันอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงสิ่งนั้นก่อให้เกิดเสียงวิจารณ์มากมายนะครับว่าทำไมพวกเขาถึงทำกับเมสซี่อย่างนี้เพราะการที่พวกเขามีนักเตะระดับนี้อยู่ในทีมมันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วไม่ใช่หรือจนมันเกิดข้อสันนิษฐานนะครับว่าหรือนี่มันอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายระหว่างเมสซี่และเปแอสเชซัมเมอร์นี้เมสซี่จะย้ายทีมอีกครั้งหรือไม่เพราะฉะนั้นเราลองไปขุดดูถึงต้นตอเสียงโห่ตรงนี้ดีกว่าครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่ใช่จุดแตกหักหรือเปล่าและซัมเมอร์นี้เมสซี่จะไปลงเอยที่ใดที่ไหนกันแน่คือบ้านของเขาไปติดตามพร้อมๆกันนะครับไม่ว่าทีมไหนที่เมสซี่ย่างกรายเข้าไปฝากฝีเท้าพวกเขาต่างมอบความรักให้กับแข้งรายนี้อยู่เสมอนะครับจากความสุดยอดในสนามที่เมสซี่รังสรรค์เอาไว้ตลอด สิบแปด ปีที่ผ่านมานะครับทั้งความสำเร็จกับบาร์เซโลนาไม่ว่าจะเป็นลาลิก้า สิบ สมัยโคปาเดเร เจ็ด สมัยซูเปอร์โคปาเดเอสปัญญา แปด สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สี่ สมัยยูฟ่าซูเปอร์คัพ สาม สมัยและฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพอีก สาม สมัยส่วนผลงานส่วนตัวก็ขึ้นหิ้งระดับตำนานนะครับยิงในลาลิก้าไปทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ประตูกับแชมเปี้ยนลีกอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ประตูและยิงให้กับบาร์เซโลนา หกร้อยเจ็ดสิบสอง ประตูเป็นดาวซัลโวตลอดกาลของสโมสรเมสซี่ผ่านทุกช่วงเวลามากับบาร์ซ่านะครับทั้งช่วงเวลาที่พีคที่สุดจนถึงจุดตกต่ำที่สุดตกรอบบ้างได้แชมป์บ้างไม่ได้แชมป์บ้างแต่เขาไม่เคยถูกแฟนบอลในสนามโห่เลยสักครั้งนะครับแล้วมาถึงวันที่ต้องแยกทางกันเนี่ยคนทั้งเมืองบาร์เซโลนาร่ำไห้เพราะจะไม่ได้เห็นตำนานผู้นี้สวมชุดสีเลือดหมูอีกแล้วพวกเขารักเมสซี่มากจนถึงตอนนี้เนี่ยไม่มีวันไหนเลยครับที่พวกเขาไม่อยากให้แข้งรายนี้กลับมาเล่นที่คัมป์นูอีกแม้แต่เบอร์สิบที่เคยเป็นเบอร์ที่ขายดีที่สุดอยู่ตลอดเนี่ยแต่พอคนใส่ไม่ใช่เมสซี่มันไม่ติดแม้กระทั่ง top five เบอร์เสื้อที่ขายดีที่สุดด้วยซ้ำครับและนอกจากบาร์ซ่าแล้วเนี่ยนะครับสำหรับทีมชาติอาร์เจนตินาเองเมสซี่อาจจะเคยเป็นเงาของมาราโดน่ามาโดยตลอดถูกแฟนบอลวิจารณ์หลายหนแต่สุดท้ายท้ายสุดเขาพิสูจน์ตัวเองด้วยการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในวัย สามสิบห้า ปีจนกลายเป็นยอดแข้งระดับพระเจ้าในสายตาแฟนบอลเทียบเท่ากับเดียโก้มาราโดน่าตอนนี้เขามีรูปปั้นเป็นที่รักของคนทั้งประเทศและเด็กๆทุกคนที่อาร์เจนตินานั้นก็ต่างมีเขาเป็นแบบอย่างในการเล่นฟุตบอลการร่ายมนต์ของเมสซี่ทำให้ทุกคนตกหลุมรักเขาครับสำหรับแฟนบอลหลายล้านคนเขาแค่ได้เห็นเมสซี่สักครั้งหนึ่งได้เห็นคนที่พวกเขารักลงเล่นด้วยตาตัวเองเนี่ยมันก็มากเพียงพอที่จะเติมเต็มความต้องการในชีวิตได้แล้วแต่นั่นอาจไม่ใช่กับแฟนบอลที่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับเพราะสำหรับพวกเขาเมสซี่ไม่ใช่ชายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนสนามครับและนั่นคือต้นเหตุการโยนความผิดไปให้เมสซี่คนนี้อยู่เสมอเมื่อเปแอสเช ต้องพบกับความผิดหวังครับ จริงๆ กลิ่นมันเริ่มไม่ดีมาตั้งแต่พวกเขาตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแพ้กับบาเยิร์นมิวนิกด้วยสกอร์ สามศูนย์ มันสำคัญมากครับ เพราะว่าการที่พวกเขายอมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อติดตั้งสุดยอดแนวรุกอย่างเมสซี่ เนย์มาร์และเอ็มบัปเป้ไว้ด้วยกันเนี่ย ยู ซี แอล มันคือเป้าหมายสำคัญที่สุดครับ ส่วนบรรดาถ้วยภายในประเทศสำหรับเปแอสเชแล้วมันแทบนอนมาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในวันที่พวกเขามียอดแข้งระดับบัลลงดอร์เจ็ดสมัยเนี่ยเปแอสเชก็ยังพบกับความพ่ายแพ้ในลีกถึง ห้า นัด จากการลงเล่น ยี่สิบเก้า นัด ซึ่งแพ้เยอะกว่าลองส์อันดับ สอง ของลีกเอิงด้วยซ้ำครับแถมถ้วยที่อยากได้ที่สุดอย่าง ยู ซี แอล ก็กระเด็นตกรอบซะอย่างนั้น พวกเขาต้องการหาคนผิดครับ เราจึงได้เห็นแฟนบอลปารีสโห่ใส่เลโอเนลเมสซี่ในแมตช์ที่เปิดบ้านปะทะกับแรนส์ตอนที่โฆษกประกาศรายชื่อก่อนเริ่มเกมหนำซ้ำครับเกมนี้พวกเขายังแพ้คาบ้าน สองต่อศูนย์อีกต่างหากจบเกมมาเราก็เลยได้เห็นเมสซี่รีบดิ่งตรงเข้าอุโมงค์ทันทีครับโดยมีอาการที่ดูไม่สบอารมณ์สักเท่าไหร่แม้เกมนี้เขาจะเป็นนักเตะที่ได้เรตติ้งสูงที่สุดในทีมก็ตามเวลาผ่านไปในเกมต่อมาครับพวกเขามีคิวเปิดบ้านพบกับโอลิมปิกลียงแล้วมันก็เป็นแบบเดิมครับเมสซี่โดนแฟนบอลโห่อย่างหนักจากจังหวะประกาศรายชื่อก่อนเริ่มเกมแต่พอประกาศรายชื่อเอ็มบัปเป้ขึ้นมาเขากลับได้รับเสียงปรบมืออย่างล้นหลามสุดท้ายครับเมื่อเกมจบลงปารีสทำได้เพียงแค่พ่ายแพ้คาบ้านอีกครั้งด้วยสกอร์ ศูนย์หนึ่ง แต่เมสซี่ยังเป็นนักเตะที่ได้คะแนนสูงสุดตามเดิมเช่นเคยนะครับซึ่งหมายความว่าเขาคือนักเตะที่ดีที่สุดในสนามณวันนั้นส่วนสาเหตุเบื้องต้นที่เมสซี่ได้รับเสียงโห่จากแฟนบอลนั้นเนี่ยนะครับก็มีการเปิดเผยจาก อี เอส พี เอ็น ซึ่งมันก็มีหลากหลายเหตุผลนะครับอย่างเช่นบางกลุ่มเนี่ยไม่พอใจที่เมสซี่ดูไม่เต็มที่เพื่อสโมสรเหมือนตอนเล่นในทีมชาติบางก็ผิดหวังที่เมสซี่ไม่สามารถพาทีมเข้าใกล้กับการคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ได้ นอกจากนี้พวกเขายังโห่เมสซี่ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่พอใจประธานสโมสรที่แนวทางการทำทีมดูไม่มีอนาคตเน้นแค่การตลาดอย่างเดียวแถมการคว้าเมสซี่เข้ามาพวกเขาก็มองว่านี่แหละคือการตลาดโดยแท้จริงครับเน้นแต่โฆษณาเน้นแต่ขายเสื้อไม่ได้มองเรื่องการพัฒนาสโมสรพวกเขาเลยนำเสียงโห่มาลงกับเมสซี่แถมซีซั่นที่แล้วนะครับถ้าใครยังพอจำกันได้เนี่ยเมสซี่ก็เคยโดนเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนะครับในการที่โดนแฟนบอลเปแอสเชเนี่ยรุมโห่ใส่ตั้งแต่ตอนประกาศรายชื่อเลยรวมถึงยังมีจังหวะที่เขาได้สัมผัสบอลในเกมปะทะกับบอกซ์โดด้วยนะครับเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยปารีสเนี่ยเพิ่งแพ้กับเรอัลมาดริดตกรอบแชมเปี้ยนลีกมาสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นคือเราได้เห็นน้ำตาของอันโตเนล่ารอคุโชครับภรรยาของเมสซี่เพราะเธอเนี่ยไม่เคยเห็นสามีของเธอถูกแฟนบอลโห่ใส่เลยสักครั้งที่บาร์เซโลนาและเธอก็รู้ดีครับว่าสามีของเธอนั้นทุ่มเทมากแค่ไหนไม่ว่าจะสวมเสื้อบาร์ซ่าอาร์เจนตินาหรือปารีสแซงต์แชร์แมงก็ตามแน่แหละครับซีซั่นของเมสซี่กับเปแอสเชมันอาจไม่สวยหรูสักเท่าไหร่นะครับลงเล่นรวมทุกรายการ สามสิบสี่ นัดยิงได้ สิบเอ็ด ประตูกับ สิบห้า แอสซิสต์ซึ่งก็ต้องบอกว่าอาจจะต่ำกว่ามาตรฐานของเมสซี่ไปมากพอสมควรแต่สำหรับซีซั่นนี้ครับเมสซี่คือหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานที่ดีที่สุดของทีมอย่างปฏิเสธไม่ได้นะครับลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบสาม นัดยิงไป สิบแปด ประตูกับอีก สิบเจ็ด แอสซิสต์รวมทุกรายการเป็นรองดาวซัลโวของทีมในลีกเป็นคนที่แอสซิสต์มากที่สุดในทีมมีเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลแม่นยำที่สุดในบรรดาแนวรุกเป็นคนที่จ่าย key pass และสร้างสรรค์โอกาสมากที่สุดของทีมและทำไมเขาถึงกลายเป็นคนที่ตกเป็นเป้าของแฟนบอลล่ะทำไมเมื่อทีมตกรอบเขาต้องกลายเป็นคนเดียวที่โดนโห่ มันคือความรับผิดชอบของทุกคนในทีมไม่ใช่เหรอครับทำไมเขาต้องกลายเป็นเหยื่ออยู่ตรงกลางของเกมการเมืองระหว่างแฟนบอลกับบอร์ดบริหารด้วยนั่นคือสิ่งที่เมสซี่อยากเจอในช่วงบั้นปลายอาชีพหรือเปล่าผมว่าไม่มีทางแน่นอนนะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าบุคคลในแวดวงลูกหนังเนี่ยเขาให้ความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเลโอเนลเมสซี่โดนเสียงโห่จากแฟนๆปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเริ่มต้นที่เทอรี่องรีครับเขาแนะนำเมสซี่เลยว่าย้ายไปเลยย้ายกลับไปบาร์เซโลนาครับองรีบอกว่ามันน่าอายที่ยินเสียงโห่จากพาร์คเดอะแพลงส์คุณไม่สามารถส่งเสียงโห่ใส่หนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในทีมได้เฮ้ย ในลีกเขายิงไป สิบสาม ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์นะเว้ย โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมอยากเห็นเขาจบอาชีพค้าแข้งกับบาร์เซโลนาถ้ามองในเรื่องของความรักเกี่ยวกับฟุตบอล เขาควรย้ายกลับไปบาร์เซโลนานะ ถัดมาครับเชส ฟาเบกัสอดีตเพื่อนร่วมทีมที่บาร์ซ่าก็ออกมาพูดนะครับบอกว่าเปแอสเชไม่เคยมีนักเตะแบบเมสซี่มาก่อน มันดีกว่าไหมถ้าคุณขอบคุณและให้การสนับสนุนไม่ใช่บทขยี้เขา คนแบบนี้แหละที่จะนำช่วงเวลาที่ดีมาสู่สโมสรนี่คือเชส ฟาเบกัสเอเมนูเอล เปอร์ตีครับอดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสก็แนะนำให้เมสซี่ย้ายหนีปารีสเช่นเดียวกันครับเปอร์ตีบอกว่าตอนที่ผมเห็นเมสซี่โดนโห่มันเหมือนเป็นการดูถูกวงการฟุตบอลเลยว่ะคำแนะนำที่ผมใช้เมสซี่ได้คือออกไปซะออกไปจากสโมสรนี้แม่งเลยเปแอสเชแม่งไม่ใช่สโมสรฟุตบอลเปแอสเชเป็นสโมสรสำหรับนักเตะก่อนเกษียณอันนี้คือเปอร์ตีนะครับส่วนคริสตอฟกาติเยครับเฮดโค้ชของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับก็ออกมาให้ทัศนะกับเรื่องนี้เหมือนกันกาติเยบอกแบบนี้ในมุมมองของผมเสียงโห่ที่เมสซี่ได้รับนั้นโหดร้ายเกินไปมากและยากจะรับได้เมสซี่คือผู้เล่นที่มอบอะไรหลายอย่างให้กับทีมเขาทำประตูและแอสซิสต์เป็นจำนวนมากเมสซี่คือผู้นำดังนั้นเขาจึงพยายามทำทุกอย่างอย่างมากและแน่นอนว่าเมื่อทำมากขึ้นมันย่อมมีข้อผิดพลาดหลายครั้งเป็นธรรมดานี่คือสิ่งที่เกาติเยพูดครับก็ออกจะปกป้องไกลๆนะครับแต่ก็ไม่ได้มีการชี้ว่าเฮ้ยย้ายหรือไม่ย้ายอะไรไม่ได้พูดนะครับก็เอาเป็นว่าโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับมันไม่มีใครเห็นด้วยเลยครับกับสิ่งที่เมสซี่กำลังเผชิญอยู่ณเวลานี้เขาจากบ้านที่บาร์เซโลนามาโดยคิดว่าปารีสจะอบอุ่นเหมือนเป็นบ้านอีกหลังซึ่งเรากำลังพูดถึงนักเตะระดับบอลลงดอร์เจ็ดสมัยนะครับเมสซี่คือนักฟุตบอลที่มีความครบเครื่องทุกอย่างชื่อเสียงถ้วยรางวัลสถิติฝีเท้าและมันสมองเขามีครบทุกอย่างครับเขาคือนักเตะที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วนะครับและช่วงบั้นปลายอาชีพกับความสำเร็จที่เขาสั่งสมมานานเนี่ยผมว่าเขาควรได้รับเกียรติมากกว่านี้หรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่แฟนบอลอาจจะต้อง feedback คอมเมนต์มาก็ได้นะครับอีกไม่กี่ปีเขาจะต้องเลิกเล่นฟุตบอลแล้วนะครับเขาควรจะมีความสุขกับการเล่นฟุตบอลในช่วงบั้นปลายครับและแน่นอนเขาจะมีความสุขได้ยังไงครับเมื่อโดนแฟนบอลโห่แบบนี้และตอนนี้แฟนบอลปารีสแซงต์แชร์กแมงแสดงถึงความรักให้กับเมสซี่ได้เห็นเพียงพอแล้วหรือยังบางทีซัมเมอร์นี้อาจมีคำตอบของเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นครับสถานการณ์ล่าสุดครับเมสซี่เหลือสัญญากับปารีสแค่หลังจบซีซั่นนี้เท่านั้นนะครับซึ่งจะมีออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งปีแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันจะมีความยินยอมจากเมสซี่ด้วยหรือเปล่าแต่ตอนนี้ครับยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเกิดขึ้นซึ่งล่าสุดนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาเหยี่ยวข่าวชื่อดังฟาบริซิโอโรมาโน่โค้ชพ่อโค้ชแม่สื่อของพวกเราเนี่ยนะครับรายงานว่าอัลฮิลาลครับทีมดังจากซาอุดิอาระเบียยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อย สี่ร้อย ล้านยูโรต่อปีให้กับเมสซี่พิจารณาซึ่งอัลฮิลาลครับถือเป็นคู่ปรับของอัลนาเซอร์ต้นสังกัดของคริสเตียโน Ronaldo แต่ Ronaldo ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณสองร้อยล้านยูโรนะครับน้อยกว่าเมสซี่เท่าหนึ่งเลยก็ว่าได้นี่ถือเป็นค่าจ้างระดับประวัติศาสตร์ที่ไม่มีนักฟุตบอลคนไหนเคยได้รับมาก่อนแต่โรมาโน่ยืนยันชัดเจนหนักแน่นมากครับบอกว่าเมสซี่ ยังต้องการเล่นในยุโรปต่อไป และบาร์เซโลนามีแผนจะพาเขากลับบ้านโดยพวกเขากำลังเร่งแก้ปัญหาการเงินเพื่อยื่นข้อเสนอ และเปิดการเจรจากับเมสซี่ในอนาคตอันใกล้นี้เช่นกันครับ สรุปแล้วนะครับนี่คือการออกจากบ้านคันแรกของเมสซี่ และมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่เขาคาดคิด แต่หลังจากเติมเต็มความต้องการในใจกับทีมชาติอาร์เจนตินาแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าเมสซี่น่าจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอีกครั้งในช่วงที่เหลือของอาชีพ ตอนนี้เขาอาจมี choice มากมายไม่ว่าจะเป็นการย้ายไปเล่นกับอินเตอร์ไมอามี่ที่อเมริกา ย้ายไปซาอุ รับค่าเหนื่อยมหาศาลได้ดวลกับคริสเตียโน Ronaldo อีกครั้ง หรือจะขยายสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงไปอีกหนึ่งปี แต่ความรู้สึกตอนนี้เมสซี่อาจไม่ได้มองเรื่องเงิน หรือการได้เจอกับคริสเตียโน Ronaldo อีกครั้งคือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตอีกแล้วนะครับผมว่าเมสซี่อาจจะต้องการความสบายใจ และนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการก่อนที่จะบอกลาการเล่นฟุตบอลไปตลอดกาลและแน่นอนว่าบ้านของเขายังคงเป็นบาร์เซโลนาอยู่เสมอครับเพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับคอมเมนต์กันมาได้เลยครับว่าเฮ้ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเมสซี่เขาสมควรได้รับมันหรือเปล่า แล้วสุดท้ายท้ายสุดเขาจะตัดสินใจยังไง ถ้าเราลองเดาใจเมสซี่คาดการณ์กันมาจากสื่อจากบทวิเคราะห์ต่างๆ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับนี่คือทั้งหมดของเกมเองละเลงข่าวครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกมเองเกมเองละเลงข่าวและขอบสนามด้วยนะครับวันนี้เกมเองไปก่อนสวัสดีครับ